สำหรับวาสนาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวประจำตัวของคุณจะโคจรเป็นมหาจักร ส่วนดาวการเงินและโชคลาภก็จะโคจรขึ้นเป็นมหาจักรอีกเช่นกัน และดวงมหาจักรนั้นนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นตำแหน่งที่ดวงดาวจะให้คุณ ให้ลาภ ให้ผล ให้ความสำเร็จอย่างแน่นอนที่สุดค่ะมหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ ใหญ่โต ส่วนดาวศุกร์และดาวอังคารจะโคจรออกจากความเป็นวินาศในดวงชะตาแล้ว ก็แปลว่าในเรื่องของการงาน ธุรกิจ กิจการของชาวสิงห์จะพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้น เพื่อนฝูง สังคม คนรอบข้าง จะมีความคึกคักที่มากขึ้น เอาละค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โดยภาพรวม ชะตาชีวิตของคุณอาจจะมีความหนักความเหนื่อยเข้ามาอยู่ก็จริง แต่เหนื่อยแล้วคุณจะประสบกับความสำเร็จ เหนื่อยแล้วคุณจะร่ำรวย เหนื่อยแล้วคุณจะพบกับความสมหวัง ความชื่นใจ ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนั้น สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็ยังจัดว่าจะเป็นลัคนาราศีที่จะโดดเด่นในเรื่องของความดวงเฮง ดวงดี ไม่แพ้ราศีอื่นอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่เกิดในลัคนาสิงห์ หรือเกิดในราศีสิงห์นะคะในส่วนชาแนลของแม่หมอนั้นเนาะเราก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทั้งหลายสำหรับโชคชะตาของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็นับว่าจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและความสำเร็จของคุณต่อเนื่องมาจากเดือนมิถุนายนก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าในอันดับแรกเลยนะคะ ดาววาสนาของคุณจะยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพลาภะ ก็ถือว่าดวงดาวนะจะให้ผลสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ ไปจนถึงช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภก็จะยังโคจรมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีในช่วงที่ตั้งแต่แม่หมอลงคลิปนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม ดังนั้นนะคะในเรื่องของลาภผล การเงิน ความโชคดี ก็จะมีเข้าหาชาวสิงห์อยู่ไม่ขาดค่ะ สำคัญไปกว่านั้น นั่นก็คือดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะ ดาวสองดวงนี้จะหายจากการเป็นวินาศในวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายมาทับลัคนา ก็จะส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของความมีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม ใครได้พบได้เห็นก็จะเกิดความรักใคร่เอ็นดูเจ้าชะตา และก็จะทำให้ในเรื่องของการงาน เพื่อนฝูงสังคมกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นค่ะ ชาวสิงห์จะไม่เหงาไม่เศร้าเหมือนเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ ส่วนดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนสุภะจะย้ายเข้าสู่ราศีเกิดของคุณเนาะ ก็ย่อมจะนำพาความรุ่งเรือง ชื่อเสียง เกียรติยศ ความสำเร็จให้เกิดกับคุณค่ะ แต่มันอาจจะมีจุดเสียนิดนึงนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่กำลังโคจรถอยหลัง และก็พอมีดาวอังคารดาวคู่ศัตรูย้ายเข้ามาเล็งแบบนี้นะคะ ชาวสิงห์ถือว่าดวงดาวจะส่งผลให้คุณจะรู้สึกใจร้อน อารมณ์เสียกับสถานการณ์รอบข้างได้ง่ายค่ะ เอาละหลายคนเลยนะคะ อาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย บ้าน รถนะคะหรือบางทีจะเป็นจังหวะที่มีความบาดหมางใจเกิดขึ้นภายในครอบครัวค่ะ บางคนก็อาจจะไปมีปากเสียงทะเลาะกับแฟนกับคนรักก็ได้ และนี่ก็จะเป็นผลกระทบจากดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเนาะทีนี้แม่หมอจะขอพูดถึงการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เรามาเริ่มจากในวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งก็เป็นภพวินาศในดวงชะตา ดังนั้นนะชาวสิงห์คุณอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย อาจจะมีเหตุบางอย่างทำให้คุณต้องเสียเงินนะคะ เช่นเอาเงินไปซ่อมบ้าน ซ่อมรถก็ได้ค่ะในช่วงนี้ และในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศเช่นกัน คุณจะเห็นนะคะว่าดาวพระเกตุเนี่ยก็ได้ย้ายเข้ามาโคจรร่วมกับดาวการเงินและก็ดาวโชคลาภของคุณในราศีธาตุน้ำ ตรงนี้แม่หมอมองว่าค่อนข้างดีนะคะ แปลว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีโชคมีลาภจากการทำบุญ จากการที่ได้ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของวัดวาอาราม หรือคุณอาจจะได้ไปสถานที่ที่มีเทพเทวาลัยก็ได้ เอาเป็นว่านะคะ ในช่วงประมาณกลางๆเดือนเนาะ ถ้าคุณได้ไปทำบุญได้ไปทำพิธีกรรมใดๆ ก็ถือว่าจะส่งเสริมดวงชะตาเป็นอย่างมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือ บุญกุศลจะหนุนนำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และในบางคนนะคะ ก็มีโอกาสจะได้โชคได้ลาภจากเลขเซียมซี จากเลขธูปกลับมาด้วยนะคะ และพระเกศเมื่อไปอยู่ในวินาศนั้น แม่หมอมองว่ากุศลที่คุณสร้างทำจะมีอานิสงส์ที่แรงมากๆเลยล่ะค่ะ จากนั้นนะคะชาวสิงห์ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์ ดาววาสนาของคุณนะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพวินาศนะคะ โคจรร่วมกับดาวพระเกตและก็ดาวพุธที่ย้ายมาก่อนหน้า และดาวอาทิตย์ในราศีกรกฎก็จะมีมาตรฐานที่เป็นมหาจักรค่ะ เอาล่ะการที่ดาวประจำตัวของเราไปอยู่ในวินาศนั้น ก็อาจจะหมายความว่าเจ้าชะตา ช่วงนี้อาจจะต้องการความเป็นส่วนตัว อยากอยู่แบบสงบนะคะ แต่ในด้านที่ดีนะคะ ก็แปลว่าคุณอาจจะได้เดินทางไกล อาจจะได้ไปต่างประเทศก็ได้ค่ะ และก็ถือว่านะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์จะต้องสู้ ต้องลุย ต้องเหนื่อย ตามมาตรฐานความเป็นมหาจักรของดวงดาว แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับมานะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จะมีหลักมีฐาน มีอำนาจวาสนา ปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ดาวพุธนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเกิดของคุณ จะย้ายทับลัคนาของคุณ และก็จะมีมาตรฐานนะคะ เป็นทั้งมหาจักร เป็นทั้งอุจจาวิราช และยังเป็นราชาโชคอีกด้วยนะคะ จังหวะดีนาทีทองมาถึงตัวแล้วค่ะชาวสิงห์ เพราะว่าดาวการเงินและก็ดาวโชคลาภโคจรทับตัว มีมาตรฐานที่สูงเด่นนะคะ ก็นับจากวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายน จะเป็นจังหวะเวลานาทีทอง ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ จะได้กอบโกย จะได้รับทรัพย์ รับโชคลาภ รับเงินก้อนโตเลยก็ว่าได้ค่ะ ในด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรอยู่ในราศีสิงห์ไปตลอดทั้งเดือนเนาะ ดังนั้นแปลว่าจะเป็นช่วงเดือนที่จะมีงานเข้าอยู่ตลอดนะคะ จะมีนู่นนี่นั่นให้ชาวสิงห์ต้องทำค่ะ และในบางคนคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางติดต่อเข้ามามากขึ้น บางครั้งบางคราวจะมีในเรื่องของการเจรจา สื่อสาร งานสัมมนาพบปะผู้คนมากหน่อยนะคะในช่วงนี้และการที่ดาวเสาร์เนาะโคจรถอยหลังเล็งกับดาวการงานของคุณอยู่ ก็อาจจะส่งผลให้ชาวสิงห์อาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาสะสางภาระเก่าๆก็ได้ค่ะ หรือบางทีค่ะความสำเร็จแต่ละอย่างเนาะกว่าจะได้มาอาจจะต้องอาศัยเวลาที่นานกว่าปกติ ใดๆก็ตามนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานเป็นมหาจักรในช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็แปลว่าคุณจะทำงานยากได้สำเร็จจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในงาน เพียงแต่ชาวสิงห์ต้องอาศัยแรงกาย แรงใจ จะต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยก่อน ถึงจะสำเร็จได้อย่างที่หวังนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภถึงแม้ว่าในช่วงกลางเดือนนี้นะคะดาวพุธจะโคจรเป็นวินาศแต่การที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาทับลัคนาก็เหมือนว่าจะมีตัวช่วยทางการเงินเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนมากนัก เอาละค่ะในช่วงที่ดาวพุธยังโคจรอยู่ในราศีกรกฎก็ต้องยอมรับเนาะว่าเราอาจจะมีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่มากหน่อยนะคะบางทีก็จะต้องเสียเงินในแบบที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้แต่สุดท้ายแล้วนะคะดวงการเงินดวงโชคลาภของคุณจะกลับมาฟื้นคืนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไปช่วงปลายเดือนนะคะถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีของคุณหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองจะมีไอเดียที่ก่อให้เกิดรายได้ใหม่ๆและนอกจากนี้ถือว่าจะมีโชคลาภทางการเงินเข้ามาจากการพูดการเจรจานะคะเรียกว่าพูดแล้วจะได้เงินปากจะพารวยนะคะการค้าการขายจะดีจะมีความสำเร็จนอกจากนี้ก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์สินที่หวังเอาไว้ใครที่ทำธุรกิจเป็นนักลงทุนนะคะปลายเดือนกรกฎานะคะจะเป็นช่วงเวลาที่จะได้ตักตวงกำไรและงานที่เกี่ยวกับตัวแทนนายหน้างานเซลล์งานค้าขายนะคะจะรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะนอกจากนี้นะชาวสิงห์คุณมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะและก็มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ค่ะดาวการเงินดาวโชคลาภนะคะมีมาตรฐานที่เป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่เล็กๆไม่แต่ใหญ่ๆจะมาอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์ย้ายมากุมลัคนาทั้งทีนะคะก็จะส่งผลให้ชาวสิงห์ทั้งหลายจะอารมณ์อ่อนไหวจะละเมียดละไมในเรื่องของความรักนะคะแถมยังจะมีเสน่ห์ในการพูดจาและเพ้อฝันมากกว่าปกติก็ถือว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีทางความรักของคุณนะคะแต่ขณะเดียวกันเราก็อย่าลืมว่าดาวอังคารก็จะโคจรเล็งกับดาวเสาร์ในราศีตรงข้ามบางครั้งตรงนี้นะคะจะส่งผลให้คุณอยู่ๆก็จะกลายเป็นคนที่ขี้รำคาญมากกว่าปกติจะอารมณ์เสียจะของขึ้นได้ง่ายมากเลยค่ะบางทีก็คุยกันอยู่ดีๆนี่แหละแต่พอมีคำพูดบางคำที่เกิดไม่เข้าหูก็กลายเป็นว่าจะเกิดปัญหาจะมีปากเสียงจะทะเลาะกันเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะดาวเสาร์ถอยหลังเล็งกับดาวอังคารแบบนี้นะคะเรียกว่าในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกจะมากันแบบเต็มเหนียวเลยล่ะค่ะชาวสิงห์ก็ต้องพยายามอย่าใจร้อนนะถ้าเรารู้สึกว่าใจเราร้อนขึ้นให้รีบเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นทันทีจากเรื่องเล็กๆจะได้ไม่ลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเนาะและที่สำคัญค่ะคุณต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะการไปคอมเมนต์การไปเขียนข้อความต่างๆในช่องทางออนไลน์ในสื่อสาธารณะนะคะหรือถ้าจะคิดจะพิมพ์อะไรก็ตามแม่หมอขอให้คุณอ่านทบทวนสักรอบสองรอบก่อนที่จะส่งออกไป ไม่อย่างนั้นนะคะ หมายศาลจะตามคุณมาถึงที่บ้านเลยก็ได้ค่ะ ในส่วนวันที่ข้าวของอาจจะพังเสียหาย ทำมือถือหล่น หรือคุณอารมณ์ไม่ดี จะได้แก่วันที่ สี่ ห้า แปด เก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่สองดาบ เดอะซัน และ หนึ่งเหรียญ เอาล่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร การเจรจา บางทีอาจจะต้องไปพบปะพบเจอกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง ไม่มีเหตุผล แล้วมันทำให้คุณอารมณ์เสีย คือบางทีนะคะ เราอาจจะต้องไปเสียเวลาทะเลาะกับคนที่คิดเห็นแตกต่างกันก็ได้ หรือบางทีค่ะ การที่มีสองดาบเข้ามาแบบนี้เนาะ แปลว่าตัวของคุณเองก็อาจจะลังเลนะในบางสิ่งบางอย่างอยู่ รู้สึกกังวลในอนาคตนะคะ หรือไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ทำอยู่ จะเป็นในแบบที่คุณได้คิดเอาไว้ไหมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่เนาะ ก็อาจจะทำให้ชาวสิงห์ค่อนข้างที่จะคิดมาก คิดเยอะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ ไพ่เดอะซันที่เข้ามาเป็นใบกลางนั้น ก็แปลว่าไพ่บอกให้คุณมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเอง และพระอาทิตย์ ความโชคดีจะอยู่ข้างคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำในสิ่งใดก็ตามค่ะ คุณจะประสบกับความสำเร็จ จะสมหวังในสิ่งที่รอนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายของคุณนะคะ ในเดือนนี้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ ก็ยิ่งตอกย้ำนะในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของความสำเร็จ ก็แปลว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์นะคะ จะได้รับโชคดีทางการเงินเข้ามา มีโอกาสจะได้รับของมีค่าหรือจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ดังนั้นเนาะสถานการณ์ภาพรวมดวงชะตาของคุณ เอาล่ะอาจจะหนักหน่อย เหนื่อยหน่อย เพราะว่าคุณจะมีดาวมหาจักรถึงสองดวง แต่เหนื่อยแล้วมันสำเร็จ เหนื่อยแล้วมันร่ำรวย เหนื่อยแล้วมันจะมีเงินใช้หนี้ใช้สิน จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในท้ายที่สุดนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปนะคะ และหากท่านใดเนาะที่ให้เกียรติสละเวลาค่ะ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะคะ ช่วยกันเขียนคำแนะนำนะคะ ทักทายแม่หมอมาใต้คลิปโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ